สถานที่แห่งนี้ ชื่อว่าดอนหอคำ วัดป่ารัตนาราม บ้านสงเปือย อยู่บริเวณทางเลี่ยงเมือง ไม่ห่างจากเมืองเท่าไหร่นัก สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีมนต์ขลังนับพันปี บริเวณแห่งนี้มีประมาณสิบกว่าไร่ ล้อมรอบบริเวณนี้เป็นสระน้ำทั้งหมด มีทางเข้าทางเดียว รวมถึงมีความเชื่อว่าเป็นสถานที่อยู่ขององค์พญานาค เพราะฉะนั้นตรงนี้นับร้อยปีมาแล้วยังไม่มีใครที่เข้ามาอยู่ได้อย่างถาวร แต่ด้วยความที่เป็นป่าชุมชน ชาวบ้านรักษาเอาไว้ จึงมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของธรรมชาติ มีศาลปู่ตา แล้วก็มีมีคนที่มีความเชื่อเรื่องของพญานาค ก็จะมากราบขอพรอยู่เป็นประจำอย่างเนืองนิด และบัดนี้สถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นโฉนดวัดของวัดป่ารัตนาราม บ้านสงเปือยอย่างสมบูรณ์ ซึ่งอาตมาภาพ พระครูธรรมาภิสมัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ได้เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่ารัตนาราม มีความคิดที่จะให้พระคุณเจ้าให้ญาติโยม ได้มาช่วยกันทำความสะอาด ให้เป็นลานสถานสถานลานบุญที่สามารถมาปฏิบัติธรรม มาทำบุญได้ บัดนี้ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ได้มากราบไหว้มาได้มาไหว้พระสวดมนต์ ได้มาเจริญจิตภาวนา ได้มาปฏิบัติธรรม จึงขอเจริญพรบรรดาคณะญาติโยมทุกคนทุกท่าน ถ้ามีโอกาสเข้ามาที่ดอนหอคำบ้านสงเปือยวัดป่ารัตนาราม และจะซึมซับรับเอาความเก่าแก่ ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ย้อนไปเมื่อร้อยปีที่ผ่านมา อย่าลืมมาที่ดอนหอคำ บ้านสงเปือย อำเภอเมืองขอนแก่น ขอเจริญพร